วันนี้เราจะไปไหนก็ ไปน้ำพุร้อน ถามเองตอบเองเจ้า อากาศเย็น อากาศเย็นดี ชอบ
เดิน
เดินไปดูก่อนเนาะ
ช่วงกำลังการมาดู รับร้าน
ทุกคนมาดูที่อาบน้ำ อาบน้ำกลางแจ้งเลย อาบน้ำอุ่น อาบน้ำพุร้อน อาบน้ำแร่นี่แหละ นี่ก็คือบ่อน้ำแร่ที่สามารถมานั่งอาบได้ตอนเช้าๆ เลย แต่ตอนนี้คือ 9 โมง 9 โมงเกิ่งแล้วเจ้า บ่มีใผแล้วนะคะ ร้านขายไข่อยู่นี่ เดี๋ยวจะซื้อไข่ก่อน นี่ เป้าหมายคือมาซื้อไข่ มีไข่เป็ด เดี๋ยวเอาไข่เป็ดตวย ไข่เป็ดหนึ่ง มีแบบผสม เอาไข่ไก่อีกหนึ่ง นี่ ได้แล้ว นี่คือบริเวณที่เปิ้นแต่งเอาไว้หื้อมาทำไข่ต้ม มีสองบ่อ มีสองบ่อเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาส่องดูก่อนแป๊บนึง อู้ ควันขึ้น อ๋อ เปิ้นมีอันนั้นหื้อตวยกะ โอเค อันนี้ไข่เป็ด ไปก่อนเลยไข่เป็ด
ก็ใส่มาตวยกั๋น
ฮะ ได้ตวยกั๋นเลยกะ หนึ่ง สอง สาม นั่นไง หย่อนลงไปเลย จมหรือยัง จมหรือยัง หั้นลอ เรียบร้อย อีก 10 นาที อีก 10 นาทีจะมาเอา
ใช้เวลาเลย
ไปกิน จับแล้ว ถ้าสุกล้ำก็จะบ่ล้ำ ไข่ต้มน้ำแร่ของเฮาได้แล้วเจ้า จะพามานั่งกินไข่ ตรงนี้ นี่ ไป หาที่นั่งหย่อนขากันเถอะ
ฮ้อนเลย
ได้เป็นได้ สัมภาษณ์หน่อยเนาะ
คนเนี้ย
ยังฮ้อนอยู่กะ เออ ตรงนี้ฮ้อนอยู่
ยังบ่ชิน
ยังบ่ชิน เออ เปิ้นจุ่มได้ทั้งเท้าแล้ว อุ้ย ฮ้อนอยู่ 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 เดี๋ยวจะลองแกะดูนะ โอ้ เคาะปุ๊บมีน้ำออกปั๊บ คือยังบ่สุกแต่เตื้อจ้า โอ้ แกะบ่ได้ จื๊บ แบบนี้
กี่นาทีเนี่ย
อันนี้ 7 ถึง 10 นาที เพราะว่าพอครบ 7 แล้วเตียวมาอยู่ไง ลองเทใส่ในนี้นะเจ้าเนาะ ปุ๊บ น่ากำลังดี นี่ สุดยอด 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 ดูไข่ ดูไข่ ดูไข่ตังใน ว้าว นี่เลย และเขาก็มีซอสหื้อ แต่บ่ได้มีพริกไทยหื้อ อ่ะ เดี๋ยวจะเหยาะซอสแล้วนะ จึ๊บ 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 โอเค เดี๋ยวจะกินโชว์ เนี่ย เป็นไข่ต้มที่อร่อย อร่อย อร่อย ที่น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดนะเจ้า นวดก็ได้ อาบน้ำแร่ก็ได้นะเจ้า มาต้มไข่ก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนเลย อ้าว ได้แล้ว ค่าบริการนวดแผนไทย 200 บาทต่อชั่วโมง ค่าบริการห้องแช่น้ำแร่ 100 บาท ผู้ใหญ่เด็ก 50 บาท หลังนี้เป็นศูนย์นวดแผนไทยเจ้าของ ที่นี่มีห้องอาบน้ำแร่ตวยเจ้า ขอเข้ามาดูห้องอาบน้ำแร่ก่อนนะเจ้า นี่ เป็นแบบนี้ นี่นะคะ เป็น โอ้ นี่ก็เป็นห้องอาบน้ำแร่แหมตี้นึ่งเจ้า แต่อยู่ตวยกั๋นเนี่ยค่ะ แต่ว่าคนละอาคารเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ ดีมากเลย ดีมากเลย นี่ค่ะ ก็มีหลายห้องเหมือนกั๋น นี่ อยู่กับมุมรถถีบตี้เปิ้นแป๋งเอาไว้ คือถ่ายรูปแบบนี้ ร้านแม่ใจ ร้านน้องกวางนะคะ ฝากมาอุดหนุนกั๋นนะเจ้า นี่เป็นสินค้าของที่นี่นะเจ้า
ผลิตภัณฑ์บ้านเฮา
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ชุมชนทำเอง อันนี้แม่ทำเองนะเจ้า
ทำเองหมดอะค่ะเพราะมันจะมีเตาสามเตาบ้าน
นี่ ค่ะ เจ้า ดอกไม้แห้งนี่ก็คือทำเองไหมคะ
เก๊กฮวยนี่ก็ปลูกเอง
ปลูกเอง นี่ อันนี้สบู่ทำเอง
ทำเองหมดนะคะ นี่ก็ทำเอง แชมพู นี่ครีมนวด แชมพู
ครีมอาบน้ำก็มี แวะมาอุดหนุนที่น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดนะคะ ทุกคน แวะกิ๋นผัดไทยกุ้งสดและข้าวมันไก่เจ้า มีคาเฟ่กาแฟสดตวยเจ้า นี่เป๋นเมนูของเปิ้น